สำหรับบูธ Audi นะครับรถที่เป็นไฮไลท์ที่ผมอยากพามาชมนะครับคันแรกคือคันที่อยู่ข้างหลังผมคันนี้เลยครับ Audi คิว แปด นะครับตัวนี้เป็นตัว อาร์ เอส ตัวแรงของเขาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเขาเคลมเอาไว้ว่าศูนย์ถึงร้อยใช้เวลาเพียงแค่ สามจุดแปด วินาทีเท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวนี้มากับแรงม้าถึงหกร้อยแรงม้าและแรงบิดอยู่ที่แปดร้อยนิวตันเมตรเท่านั้นเองนะครับขับเคลื่อนแน่นอนครับ Audi จะเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Quattro นะครับอันเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับแล้วก็ตัวนี้เคลม speed top speed ไว้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง งานหรูหราและเอกลักษณ์นะครับสีดำตัดขลิบกับเดินด้ายสีแดงนะครับค่าตัวเบาๆครับคันนี้ สิบเอ็ดล้านเก้าแสนบาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับ Audi คิว แปด คันนี้นะครับเป็นตัว อาร์ เอส นะครับโอ้โหหรูหราหมาเห่ามากๆเลยตัวนี้เห็นแล้วก็อยากได้นะ คุณแม้ว่าจะเป็นรถหรูนะแต่เบาะยังสามารถปรับพับได้ด้วยนะข้างหลังเนี่ย เนี่ย พับแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระโอ้โหยางนี่แบบ จิจ๊ะจิจ๊ะเลยนะฮะสองเก้าห้าสามห้า อาร์ ยี่สิบสาม โอ้โห นี่กล้องซูมมาตัวนี้ชัดๆหน่อยครับผมชอบมากคาลิเปอร์เบรกสีแดงพร้อมโลโก้ อาร์ เอส นะแล้วเวลาเปิดประตูนี่ advance อีกนะทุกทีเปิดต้องเปิดแค่คู่หน้านะ advance มาประตูหลังมีให้ด้วย นะยิงโปรเจคเตอร์ลงมาข้างล่างนะครับโอ้โห ดูดไหมดูดไหม ลองหน่อย อ่าอันดูดดูดด้วยดูดด้วยมีดูดด้วยประตูดูดด้วยเรานึกว่าจะไม่ดูดนะอ่า มาครบนึกว่าแบบสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้จะไม่มีแน่นอนฝาท้ายก็ต้องเปิดไฟฟ้า หาปุ่มก่อน อยู่นี่อยู่นี่ กล้องมองหลังมาให้โอ้โห เหมาะเป็นรถครอบครัวมากๆเลยอ่ะ นี่ power amp ก็ไม่ใช่ power amp subwoofer มาอยู่ข้างหลังอีกอยากฟังเครื่องเสียงด้วยนะ โอ้โห ครบคันทีเดียวนะ นี่ อ๋อต้องออนก่อน มันปรับสูงต่ำได้เลยนะเรียกได้ว่ามาครบทีเดียวนะกับคันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์คันหนึ่งในงาน Motor Expo เลยนะใครไปใครมาในบูธ Audi นะผมอยากให้เข้ามาดูคันนี้เลยตัว อาร์ เอส คิว แปด นะครับนอกจากตัวที่เป็น High Performance ตัวแรงๆราคาแรงๆตัวนี้นะ มุมของบูธนะอีกคันหนึ่งที่อยากพามาดูนะครับเป็น Q เหมือนกันนะจะเป็น Q อะไรนะครับคันนั้นก็คือแตนแตนแตน คิว แปด e-tron รถไฟฟ้าล้วนนะครับที่เป็น เอส ยู วี ของทาง Audi เขานะ คุณดูล้อคันนี้ก็ไม่ใช่ย่อยนะครับล้อของเขาเนี่ยโอ้โห สองหกห้าสี่ห้า อาร์ ยี่สิบเอ็ด นะ แค่ยางนี่ แต่คาลิเปอร์ยังไม่ดุเท่าคัน อาร์ เอส นะคาลิเปอร์สีแดงเหมือนกันนะแต่ว่ายังครอบไม่สุดนะครับคันนี้ e-tron นะ แน่นอนภายในใกล้เคียงกัน นะครับ นี่เห็นไหม ข้างล่างก็ยังมาบอกด้วยว่าเป็นรถไฟฟ้า e-tron นะครับ ตัวนี้ ก็เป็นรถไฟฟ้าล้วนอีกคันหนึ่งของทาง Audi เขานะครับ ออปชั่นอะไรต่างๆ จัดเต็มนะ ราคานี่ ต้องบอกว่าครึ่งหนึ่งของคันนู้นเลย คันนี้ ห้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคากดลงมาเพราะว่าเป็นรถไฟฟ้าด้วยส่วนหนึ่งก็ได้ภาษี แล้วก็ torque คันนี้นะครับอยู่ที่ สี่ร้อย ขออภัยคัด torque คันนี้นะครับอยู่ที่ หกร้อยสามสิบหก นิวตันเมตรนะ กับแรงม้านะ ก็ไม่ธรรมดาระดับ สี่ร้อย แรงม้าแล้วตัวนี้นะครับ สี่ร้อยแปด แรงม้านะครับ แล้วก็เคลม ศูนย์ถึงร้อย ไว้อยู่ที่ ห้าจุดหก วินาทีเท่านั้นนะครับ ตัวนี้แล้วก็ ไฟนะครับชาร์จนะครับ ชาร์จเต็มเนี่ยกำลังไฟได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์เลยนะครับ ตัวนี้ก็มาขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ตัวนี้ของทาง Audi เขาตัว คิว แปด e-tron นะ ใครสนใจก็แวะมาได้ที่บูธของ Audi เดี๋ยวจะไปดูคันอื่นๆอีกครับว่ามีรถรุ่นไหนน่าสนใจกันบ้างครับ อีก สอง คันนะครับที่เพิ่งเปิดตัวแล้วเพิ่งรีวิวไปก็คือ เอ แปด แอล นะครับ แล้วก็ เอ เจ็ด นะครับ ตัวนี้ราคากดลงมาได้นะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นต่างๆนะครับ นอกจากนี้นะครับฝั่งที่เป็นรถสันดาปนะครับ สันดาปล้วนเนี่ยก็ยังมีอยู่ทั้ง เอ สี่ ทั้ง ที ที นะครับ ที ที เป็นตัว อาร์ เอส แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะ คราวก่อนเนี่ยตัว ที ที เนี่ยผมบอกว่ารีบเก็บเลยนะ จะไม่มีแล้วนะครับ ก็เหมือนกับกลายเป็น Limited Edition แล้วนะครับสำหรับ Audi ที ที และยิ่งเป็นตัว ที ที อาร์ เอส ด้วยนะ รถไม่มีแล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่ตามผู้แทนจำหน่ายทั่วโลกเท่านั้นนะ ไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยนะ หมดแล้วไม่ผลิตแล้วนะสำหรับตัว Audi ที ที นะครับ โปรโมชั่นในงานนะครับสำหรับ Audi นะครับก็จะมีทั้งดาว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ลองมาคุยกันดูนะครับว่าจะมีส่วนลดอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับสำหรับตัว Audi ครับในงาน Motor Expo ครั้งนี้ครับ